อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะมาเฮ็ดปลาที่ลุงใหญ่ได้มาเมื่อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม เออ
มีแต่ปลา บ่ได้ปลาคอบ่นี่ ปลาขาว ได้ดอกถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลาอันนี้ อันนี้อันนี้ปลายังไงนี่ ปลาเลี้ยงเนี่ยนี่
อืม
ปลาเลี้ยงคืออยู่ในห้วย
มันสูด
ปลาสูตร ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวมานี่พี่น้องเอ้ยโอ้ แกหันก็มีแต่ปลาขาวหมดเลย ล้างก่อนให้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเอาใส่ใส่ขี้ออก บ่ได้เปื่อย แต่นั้นยังว่าเพิ่นว่าย่านมันเปื่อย มาก็พวกมา ปลา ตัวน้อยๆนี่แต่เก่าทอด นี่สิปิ้งเอาก่อน ถ้าแกงกินกะบ่เบิด บ่แกงเนาะ บ่แกงก็ย่าเนาะ
อ๋อ
ปิ้งว่าสิปิ้งเอาได้มื้อนี้นะ
ทอดอย่างเดียวปลาเนี่ย
กิน กินทอดว่าหลายเทื่อเลย ว่าสิปิ้งมื้อนี้ ทำเมนูปิ้งก่อน
ทอดอย่างเดียว
เมื่อใดก็มีแต่ทอดทอด ทอดกับเปลือกน้ำมันได้ว่าซื้อมามื้อนั้นน้ำมันก็ได้เบิดอะ ทอดสองเทื่อ สามเทื่อ ทอดได้ก็เปลือกน้ำเมือกน้ำมัน นี่สิเฮ็ดเมนูแบบแห้งๆกันปิ้ง ปิ้งกินจ้ำแจ่ว แจ่วพริกดิบกินบัดนี้
เนี่ยคือตู้เนี่ยตัว
แซ่บเลย
ผมพี่ไงผมไม่กินแล้วเลย พี่กินแต่เช้า
มันขมได้เนาะอันนี้เนาะ ล่างบกคักกะสิคมคม มีคมคม พอนั่นเราคือไม่ได้ไปมันนี่บ่ คือเห็นแล้วลงซุปพุ่น
ไป
พอแม็กนะ
อืม
เราไม่ได้ไปบ่
เนาะ
ไปกับไผซะ
ผู้ เอาตอนนี้ หลายคน
กูก็ไปบ่
แต่ไม่พวกหน้า เป็นเผาหน้า
อ่าหลายคนอยู่ได้ซะ
เขาชี้แบบ เขาเนี้ย
เกือบไปก่อน โหลด
เขาเนี้ย
ซื้อมีมาอีกแล้ว
ถามเขา
โอ้ยกินแต่มี ว่าสิเอือบปลานี่
ชีทอดบ่
ว่าสิทอดว่าสิปิ้ง
ต้ม
ต้มมีก่อนหาใส่ต้มต้ม ต้มแต่มีกินแต่มีเมื่อ
ต้มเบิดละ
ต้มประชามบ่ โอ้ยเอา หาพื้นไม่ใช่เลยแม่หมอมันหนาซะ ไปเอือบปลาก่อน เอือบไปก่อน ไป
ตอนนั้นมันชอบงับคุณยังไง จะพักแล้วมั้ง
ได้ผักบุ้งไปเอานะแม่
บ่ให้อะ
อยากใส่
ไม่อยากใส่ ก็ต้มห่อหนึ่ง
กินน้ำกันนะ
ต้มกันแล้ว
กินผัก ผักอะไรแซ่บเลย
ฮะ
ใส่เว้ย
ใช้เป็นงอ
ทอดปลาบ่ เอาแม่
ต้ม ตีนะหาไปนัวกันสิว่าจะได้น่ะ ปิ้งปลา
ปิ้งปลา คือว่าทอดจ้ะ
บ่น้ำมันใกล้สิเบิดไปยังหน่อยนึง กินทอดด้วยเลยปิ้งเอา
อืม หมา
ใส่เกลือเป็นนัวเดี๋ยวปิ้ง
เอ็งไปปะ
ทานต้มอันนี้แล้วกัน
เออใช่กุดบอย
เกลือไปเรียบร้อยจังเลยเกลือใส่เป็นนัวรอปิ้งมันใส่ครีมเพิ่น
แม่ติง
ต้มมีกันเนี่ย
ติงเก่ง
ที่ให้
ต้มมี
ที่นะ
ฮะ
ที่จะอ้างวิธีกิน
หมูปิ้ง
อืม
อ่ะ จะได้หมูปิ้งกินข้าวกับยังจ้ะ
เอา มืออื่นเลยมือนี่เหรอไม่กินนะ
อ๋อให้ลูกลูกกินต้มมีแล้วแหละแล้วติ
อืม
ทางลุงใหญ่ว่าหมูปิ้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามื้ออื่นจึงปิ้งโอ้
ควันจังเลย
เพิ่นได้หยังกิน แต่ ให้ลูก ต้มมีปกติกันเนาะกินข้าวแรงก็กินข้าวต้มมีแล้วก็แล้ว ลูกๆก็ได้บัดนี้ บ่ปิ้งกับบ่ปิ้งแล้วสาวไว้เฮ็ดกินมื้ออื่น
พอไกลมาเจ้าผู้ใหญ่เลย
มันเลยตกเลยตกเลย
เนี่ย
ปลาละใส่ถ้วยไว้ใส่เค็มพอมาบ่ปิ้ง
พี่จะเอา
เพิ่นว่ามันบ่มีผู้กินเนาะบ่กินข้าวแลงโอ้
แทนหัว
คิดว่าสิเฮ็ดอ่าสู่เพิ่นกินเอาใส่ถ้วยไว้
แม่
อุ้ยแม่ไปแล้วเนี่ย
ปลาสุดพอ
พอ พ่อพอแล้วกินข้าวปลาแล้วจ้ะ
มากินข้าวปลามาเลย ถ้าว่าบ่กินตะกี้ว่าสิปิ้งให้สู่เพิ่นกินเอาเว้ยก็เลยเพิ่นว่าเปลี่ยนใจบ่ปิ้ง
ค่ะ
เอาไว้ซะ
กินอิ่มแล้ว
ลูกๆก็คือสิกินต้มมี่
โอ้ย
เอาไว้เอาใส่ ตู้เย็นไว้ มันยังเห็นยังเห็นยังคือยังม่วงไปเห็ดนี่
เอาเลย
เห็ดยัง
เฮ็ดของม่วงม่วงเนาะ
ม่วงดอง
โอ้ยอยากเฮ็ดอยู่เพื่อนสึก เลยหาแนวเฮ็ดอีก
หาทำไมน้ำมันพุติ
ตกนะ
มันยังเห็ดกะ
ฮอนแดด
โอ้ในหมอพดบึ้มอยู่ เฮ็ดได้บ่ เอาผักยังบ่ใส่อยู่ อยู่เบิ่งหมอจนนั่นแหละ ได้ถ้วยหนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไอ้ครีมสิต้มมีโอ้ครีมมาใส่ได้ไหมครีม
รูปคอนเทนต์
หนึ่งสามห่อ
ประโยชน์ ประโยชน์หน่อย
น้องมาไปอยากใส่ผักอันนั้น
ไม่
ผักบุ้ง
ใส่ เจ๊ ซิมมากินผัก
สั่งนี้สิมากินนะ
ตา
ดูให้มันสุกเนี่ย
เดี๋ยว
เอาถุงยางน้ำมันเอาใส่กวบมันปลาไว้ มืออื่นบ่เอาตรงตรงนั่นเด้นะตรงใหญ่นะเออนั่นแหละ ใส่ถุงไว้แล้วไปใส่ตู้เย็นบัดนี้ ถ้าได้นึ่งข้าวซ้ำว่ามาข้าวค่ำมื้อนี่ อัน ลงซุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะลงซุ้มขึ้นมาสี่โมง เลิก บอกลงซุ้มเลยอันเมื่อกี้เนี่ยลงซุ้มขึ้นมาแล้วก็ลงไปตั้งแต่บ่ายโมงพู นานได้ขึ้นมาหากขึ้นมาบางสี่โมง กว่าฮะสี่โมงเช้าขึ้นมานะ ก็เลยค่ำหากเรื่องสิมาเพราะมัน
สบายดี
ก็เลยอีกจักหน่อยพุ่นแหละ ค่ำๆพุ่นแหละจังหนึ่ง ลงซุ่มรถ เขาไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาซุ่มกับร่างสองสามชั่วโมง
คุณซุ่มยังละแม่ คนซุ่มยัง
จักซุ่มเชิงและซุ่มการบ้านการเมืองนี่แหละ ไม่ได้ทางลุงใหญ่เพิ่นไปหาปลาเนาะก็เลยลงแทนเพิ่น
ถ้าไปหาปลากระปูปะ
แม่นนะวะแล้วบอกว่าปูก็ไปอยู่
ปูมาปะ โอ้
น้องนี่เนาะหลังจากที่ เพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาหดผักคนหญ้าทะ
เอ๊ะ
หดผักแล้วค่ำเลย
ไม่ให้อยาก
อย่าหด อย่าหดก็หดแล้วอ่ะ
มา
อย่าหด หดมาเห็นบ่ผักทั้งนี้น่ะ
น่ามาอยากขนมบ่ได้
หาเกือบกับบ่มีใส่
มาอยากขนมบ่ได้เห็นขนมบ่จ้ะ
หืม
พอ
คนผักโป่งให้มันใหญ่ไวๆ
คนใหญ่ไว้ก็บ่กินนะ
เฮ้ยตื่นผมว่า
แบบนี้
ถ้าเราบีบก็บ่เข้าใจ บีบยังหลายแท้บีบแห้งแท้
จากที่มันสิใหญ่เนี่ยมันกลนก่อน
เนาะมันสิก้นแล้ว
คนต้นคือยัง
เฮ็ดหดก็หดจับเจือนะกว่านี่
คนที่ใช้ของมัน
บีบบีบจับเจือแน่ เรื่องผักกำลังงามซ้ำเนี่ย ผักเสริม กินกับลาบกับก้อยอืมเจ็บแซ่บเลยนี่
แซ่บ
ถ้าเสริมกินกับก็มีแล้ว
อ่ะก็ได้ได้ขันยะ
โอ้ แซ่บ ผักเสริมใช่ไหมผักเสริม
อันนี้อันดูหดนั่นเลย
อันนี้
อืม
หอมปะ
เอาดมมันก็
กินกับมามี่
หดหดหดมันนั่นเด้อ หยาดหดแล้วว่าสิหดพัก
เอาหดบ่เป็น
โอ้ยบีบก็บีบสิบีบแห้งได้
เอาบ่ได้
โอ้ยเนาะ มาทางนี้พี่น้องเว้ยผักบัว ตัดเอาพี่น้องมันเพื่อ มันอยากแก่เลยไปให้มันปรุงใหม่น้ำแน่ ขันสมไว้เนี่ยพี่น้องเว้ยไปกิน
อ้าว
เฮ้ย
ไปค่ะ
รุดแล้วโอ้ยสายรุดแล้วพู
เอ้ยอย่าเพิ่ง
จะบีบมันแห้งสายมันสิรุดนะ
บ่ได้อยู่ให้อ้าว
สายมันรุดได้หาน้ำกับแห้งขนาด
หนักแต่เข้าไปให้
ถือแน่เกิบนะไปทางใดไม่ได้มักถือเกิบได้เพิ่นน่ะความอยากชื่อแต่เกิบ
เออเขาบ่เห็นเกิด
แม่งสิบ่เห็นเกิบเจ้าของสิบ่เห็น หดไปเจ้า คุณหดพักกับบ่เป็น ชะบีบ ไม่ต้องบีบแห้งขนาดนั้นก็ได้บีบเบาๆไปจ้ะ
โอ้โห กูกูกู
ใช่นะคือวิ่งไปนอกพ้นเกลือไก่กะ ไก่กะล่ามโต มาครบกิจจะเบิดเลย
ใครจะโหดก็โหดแต่มัน
ดักพึ่งสิ
เอาพักบ่
อยากลอง
อย่าเด็ดหลายได้กินบ่เบิดได้
แม่นไม่ได้พูดกันนะ
บ่คนละแบบ
คนละสายพันธุ์
เอานี่ก็ผักเสริมผักสะระแหน่ เสริมรวม
สารใน
สะระแหน่ตัว
เอา
นี่ก็ผักเสริมรวม
อืม รสชาติมันคือกันบ่
ยำมึงกว่า
ไม่กล้า
มันแค่กระปุ่นแซ่บเลยตัวนี้ตัวใบลายๆนะ
เจ้าก็บ่ปลูกผักอันนั้นน่ะโหระพาน่ะ
เด้กันเฮ้ยเหมือนมีอยู่
มันเป็นดอกเป็นดอก ไปละจิ้มล่างเลย
ต้นมะเขือยาวเฮาพี่น้องเอ้ยที่เคยเอาไปกินกับแจ่ว
ล้างแน่ล้างแน่ โอ้สามแน่
รดน้ำ
ไปไปกินปะ
เพื่อให้มันชื่นนะได้เลย เอ้ยได้เลยได้นะมาไม่ใช่หด
ร้อย
ฮะ
ร้อย
กล้วยเฮาก็ยังบ่พอตัดซ้ำบ่นี่น่ะตึงได้นางเอ้ย ตึงเลยกล้วยก็ฮะได้แล้วบ่ มาแต่ว่าสิหดเปลี่ยน โอ้ย หดน้ำก็ได้ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่โดนเลย แต่เกี่ยวเขาแล้วก็หดเธอเดียวกินหมดแล้ว ต้มมีได้ทั้งนะ อันนี้คือต้นทับทิมที่เอาใหญ่ออกมาจากอันข้างในนั่นพี่น้องเอ้ยก็แตกใบอยู่ได้เนาะ จะก็สิบ่ตายไปจักพี่น้องเอ้ยทางพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะว่า บ่มีตายบ่มีแต่สิงามเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยย่านแม่นอยู่เนาะเพราะว่าเห็นแตกยอดอ่อนได้พี่น้องเอ้ย แตกยอดอ่อนๆแล้ว ก็คือสิติดนี่แหละเบิ่งทรงก็บ่ได้เหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะต้นนี้ก็คือกัน เป็นแตกยอดอ่อนแหละ จะคือว่าผักติ้วมาบ่บ่ บ่มีบ่ ผักติ้วมากินกับอ่าแจ่วกับหยังแซ่บอยู่เด้ นี่ กำลังแตก คือสิติดอยู่ดอกเนาะเพราะว่าเอาออกมานอกเลยโล่งเลย โอ้โอ้ ต้นมะม่วงนะกำลังงาม ต้นมะแข้งเนาะ กำลังสิเป็นดอก กินกับแกงหน่อไม้โอ้มาแกงหน่อไม้แกงเรื่อยซับ ปิดได้บ่น้ำ
ที่มันมองมองหน่อยแท้
โอ้ยมีแต่นี่นี่บ่มีน้ำบ่ใช่ก็ไปใส่น้ำแน่น่ะ มันอืด <laughs> มันอืด ให้ซื้อเป๊ปซี่มานี่
พ่อไง
พอซื้อมาแต่ไปทั้งกู
ไปเอาแบบเดียวได้ได้ไปเอาแบบเดียว พอซื้อมาอันเดียวบ่
กินกิน
เดียวเลย
เนาะปกปันกันกินเลยเฮ้ยอยากได้ผู้ละขวดผู้ละขวดแล้วแท้ กินน้ำกันหันแล้ว ยังบอกไปไหว้อยู่ป่าน่ะ
อืมเขาแค่ คือคือค่ะ
มีอะใช่ปะ
ใช่บ่มียังนั่นนะ
มีสี ฟ้า
มีสีฟ้า ใช่ก็ได้มีสีฟ้ามียังมีสีฟ้า
มีอย่างที่ มีอย่าง
อืม
รู้จักมันมีบัตรหายาก
อืมมันทำอ่ะ
ต้มยำกุ้งปะ
แซ่บกินกับอันนี้อันนี้
แซ่บอยู่ว่าผักเสริมนะ
มันหอม
ก็แซ่บนะเรากินกับต้มมีต้มกินกับเพอกับหยังกับผักรวมเพิ่นกินกับเพอนะ
เสริมรวม อย่างเรากินกับหยังก็ได้ให้มันรวม
กินกับเอิ้นโม่ช่างกินต้มมาม่าชื่อกะ
มาเด้อพี่น้อง
กินมี
<laughs> กินมีชื่อกับห้อง
มีน้ำตาล
ว่านะ
อืมลืมอะ
ลืมอุ้ย
กินแซ่บกินว่าเกินไป
เสพกินนัวช่างมีชื่อ
มือ
ของโปรดช่างกินคู่มือเองสิว่าของโปรด
อืมกินคู่มือแล้วเนี่ย
เป็นยังบ่ได้ปิดน้ำบ่นี่
หมูได้สองตัว
เฮ้ยปืนใช้น้ำนะ
เปิดขึ้นแท่ง อ่ะปิดน้ำกันได้สุดเด้อ
น้ำกินน้ำ
จ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเนาะมา ว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทางครอบครัวนี่แหละ ก็ทางใหญ่ว่าบ่ให้เฮ็ดก็ได้หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ถาค่ำแล้วก็นึ่งข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าพาเปิดพาเบื่อกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปไว้สับนี้ก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเบิดสุขุสุขคน